บายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อนทุกท่านที่เขามาหาส้มซ่องน้องคำเด้อเมื่อนี้เฮากับปิ้งอัวไว้อยู่เฮือนครัวพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย ปิ้งเมนูของน้องคำกับปิ้งอัว ปิ้งอัวกินยามตอนเช้าๆ ปั่นกินแน่เลยแหละเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องคำบ่สบาย คือสิถือคิงไข่นี่ว่า กินข้าวก็บ่ได้ มันอยากอ้วกพี่น้องเอ้ย วินหัวนอนบ่หลับ คือว่าแหละเนาะเอาคนลูกน้อยกันนะพี่น้องพักผ่อนบ่อยากเพียงพอเนาะ ร่างกายมันก็อ่อนเพลีย สามคนสามขอเอาพี่น้องเอ้ย สามคนกินปันกันคนละขอ อัวของยาถาอะไรเพิ่นเฮ็ดอันนี้พอน้อยคิวซื้อมา แล้วหากตั้งโครงแล้วพี่น้องเอ้ยโครงเหยียบนี่แหละ โครงเหล็กเหยียบขึ้นแป้นเสื่อมเหล็กอยู่เทิง เพิ่นให้ก็ก่อแล้ว เพิ่นยังอ่าน ยังสองด้านเพิ่นเสื่อมเหล็กข้างๆ กงแบบกงลังกะซีลงมา เคาะปะนะพี่น้อง ยังสองขางเนาะ เมื่อนี่แบบคือยังสิบ่แล้วดอกว่า มันซ่าเสริมเหล็กมันบ่แม่นอันมันสิไวเนาะพี่น้องมันก็สิซ่าๆนี่ ก็ ฝากเบิ่งฝากส้มนี่เด้อพี่น้องเด้อ พาน้องคำก็บ่ได้ไปทางใดเพราะว่าอยู่แต่ในเฮือนเนาะเอาน้องไอคิวอยู่ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาไปทางใดเลย ก็ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องคำอีกเนี่ยเด้อ นกก็หลายหลายนกกระจิบนะกะ นกกระจิบก็หลาย ดินสองกองบ่ฮู้ว่าสิอัน โกแอวนี่บ่ฮู้ว่าสิเทพอหรือบ่เนาะดิน สิมาไว้สงสัยมันสิบ่พอบ่จัก ส่งก็ได้
ต่อสายไฟ
ส่งก็ได้ขาดคักเลย
คักไร สวัสดีพี่น้อง
<laughs> ส่งเพิ่นก็ขาดพี่น้องเอ้ย ต่อสายไฟเจอขึ้นเสื่อมเล็กนะ
ต่อสายไฟก่อน ขึ้นไปตัดเหล็กเสริมเหล็ก
เอา อ้าวคือว่าจะต่อแล้วตัวนั้นเลย คนละปลักกันบ่
เป็นมากแต่มือมันไปเฮ็ดแทงน้ำ
โอ้แต่ไปเฮ็ดแทงน้ำ
มาออกมีปลั๊กเสียบ มีบ่อนเสียบเลยมาต่อใส่
อากาศมื้อนี้ก็สิแดดแหน่เนาะป้าลุงเนาะก็ฝากเบิ่งฝากชมน้องคำแหน่เด้อ หน้าตาก็บ่เป็นตาเอา หน้าตาก็ได้ แดดแฮงหลาย น้องคำว่าสิได้เมือบ้านบัดบ่ได้เมือซ้ำ ว่าสิเมือเยี่ยมแม่ใหญ่จื้นเนาะว่าเพิ่นก่อเรือนฮอดไสแล้วบ่ได้เมือหลิ้นนำเพิ่นน่ะก็หลายมื้ออะไรแหละเพราะว่า 4-5 มื้อแล้วก็บ่จัก ได้แล้วเนาะพี่น้อง 4-5 มื้อเนาะน้องคำบ่ได้เมือ น้องไอคิวอะปู่เพิ่นเลยปู่ข้างเรือนเพิ่นกวยน้องไอคิวท่าเพราะว่าน้องไอคิวเพิ่นตื่นแต่เช้าๆ เพิ่นตื่นแต่เช้าแล้วเพิ่นนอนบัดนี้นอนยามมื้อเช้า แดดๆก็เลยเอาผ้าห่มปกไว้ น้องไอคิวหลับ ยังบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ยก็สิรกแหน่เนาะ เรือนก็ได้ ยังบ่เป็นเรือนดอกพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นอิหยัง หาก็ได้แต่สังกะสี <laughs> เรือนก็ยังบ่ทันได้แล้ว คันแล้วในบ่อนนี้ก็พอสิได้มีตู้เก็บเสื้อผ้าแหน่อันนี้บ่มีตู้มันก็รกพื้นที่ค่ะพี่น้องเอ้ย พื้นที่ก็แคบเข้า เราก็เลย เอาก็ใส่กระเป๋าดาวเทียมขึ้นไปฝากไว้อยู่เรือนอยู่เทิงเรือนไม้นำย่า ฝากเพิ่นไว้ก่อน พอได้บัดเรือนน้องคำแล้วพอได้จั่งสิได้อั่นเอามาใส่ตู้ไว้ บ่แม่นเรือนครัวจักสิเป็นเรือนอิหยังเนาะมันสูงโพดเนาะ อยู่ตัวนั้นบัดต่ำตัวนี้บัดสูงป้าลุงเอ้ย เบิ่งช่วยกันเด้อป้าลุง <laughs> อันนั้นบัดสูงอันนี้บัดต่ำอยู่มาแล้วจักแม่นอีสัง น้องคำก็ว่าอยู่ สิงงๆหัว เมื่อวานนี้ก็งงหัวแรงเมื่อวานนี้ก็เอาไปซักยาวิตามินซะ มันบ่อยากกินข้าวกระเพาะก็ขึ้น ไอคิวตื่นแล้วบ่จัก เฮ้ยจะแล้วแหละ ปิ้งแล้วแหละอ้วกอะ ไปกินข้าวไหมคันอยากนะ
นี่เอาเป็ดมั้ยลงเอาเป็ดโอ้
ฮะ เอาเป็ดบ่ ไม่ใช่เป็ด
ใช่ติดมือเลย ไม่พอดีติดมือเลย มาเป็ดโอ้ ผิดพลาด นี่เป็ด
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ผู้เดียวเพิ่นป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ยับเหล็กผู้เดียวนี่ถูดอ้อมเดินนี่แหละ เพิ่นถูดเหล็กอ้อมเดินผู้เดียวเพิ่น ไปทางใดเลย เอาขึ้นเทิงผู้บ่นั่น กล่องอะไรได้เซยกล่องกระดาษอะไรได้ ไอคิวก็ตื่นแล้วเสียงดังอยู่ กำลังมานอนบ่แล้วว่าตื่นซ้ำบ่ฮอดมัน10 นาทีจักได้หรือบ่ เอาว่ากล่องกระดาษนะ
เอาไปเนี้ย
เอาใส่เหล็กกันดิ
มันใช้ตัดก่อน
โอ้
ตัดสมก่อน
จับดีๆเด้อ
โอ้สูงกัน
<laughs> ข่อยเวลาแล้วยังให้ข่อยซักก็อยู่บ่แล้วกะ ถิ่มโลด มันขาดแห้งเลย เพิ่นสิตัดเหล็กป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิตัดเหล็กออกเพิ่นจั่งสิ จอดเหล็กใส่อีก จับดีๆเด้ออันนั้นเหล็กนะสบมือคือบ่ใส่นี่เฮ้ย สบมือเอาบ่
โอ้
ป่ะ เฮาสิพาป้าลุงไปเบิ่งน้องไอคิวก่อน น้องไอคิวก็นอนอยู่อู่พู้น มันแดด จักเป็นอะไร ป่ะไปเบิ่งนำกันเด้อ คิวตื่นแล้วบ่คิว เฮ้ย ไอคิวเอ้ย ตื่นแล้วบ่ โอ้ เสียงรถ โพดโพ โพดโพ เสียงรถดัง หยัง กินข้าวกับหยัง
ขั่วไข่
ขั่วไข่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเมนูของเพิ่นพี่น้อง
แกงไข่
โอ้ แกงไข่ก็มี
แม่น
เออ เมนูเพิ่นพี่น้องเอ้ย สองคน สองคนกินข้าว แกงไข่ก็มีเนาะ เฮาบ่เคยกินจักเทื่อ
มันก็ทำอูไข่
เออ
ตุ๋นไข่
เออ
ไปเบิ่ง
วะ พวกน้องไอคิวก็แตดๆอยู่ อ่ะ มาเบิ่งกันน้องไอคิว เอ้ย ตื่นแล้วบ่ เอ้ย เอ้ย ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งดู หายิ้มให้ป้าลุงเบิ่งดู เออ เออ เอ้ย โอ้ย ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่ เออ ตื่นแล้วบ่ เอ้ย ตื่นแล้วบ่ เบิ่ง เบิ่ง ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ลูก แม่ปลุกไว้นี่ ฮ้อนแฮงบ่ ฮะ <laughs> เอ้ย ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งบ่ เพิ่นได้ยินเสียงพ่อเพิ่นปาดเหล็ก เพิ่นอันน่ะ เบรกนะ เพิ่นเบรกซบ พี่น้อง คลิปนี้น้องคำก็สิขอลาไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับน้องไอคิวเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อไอคิวเด้อป้าลุงเด้อ สบายดี